นะครับก่อนอื่นนะครับเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาเหมือนเดิมนะครับนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ มาดูตรงนี้ครับนะ ถามว่าผมออกมาแบ่งปันแล้วผมทำได้จริงหรือเปล่านะครับก็ลองมาดูกันนะครับ ต้นทุนต่อผลลัพธ์นะ ต่อการรับส่งแอปข้อความนะครับอยู่ที่3 บาทนะครับนะ นะครับก่อนอื่นนะมากดคำว่าสร้างนะครับ นะแล้วมาที่ข้อความนะครับนะ กดดำเนินการต่อนะครับ นะครับ ได้ยินเสียงแทรกหรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตเช็คเสียงแป๊บนึงนะครับ นะครับ ได้ยินเสียงแทรกหรือเปล่านะครับ ได้ยินนิดนึงนะครับทีนี้มาตรงนี้ครับการปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณแคมเปญนะครับนะ เปิดเป็นแบบ CBO นะครับนะ ผมก็จะยิงวันละ300 บาทนะครับนะ เอาแบบปานกลางทั่วไปนะครับนะกดถัดไปนะครับ ทีนี้ก็มาเลือกเพจของเรานะครับนะ อย่างเช่นนะครับผมจะเพจหารายได้ดรอปลิสนะ วันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ สวัสดีค่ะติ๊กค่ะอายุ31สวัสดีครับพี่ติ๊กฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้น้องตียังไม่สบายนะครับแต่ว่าก็ อาจจะออกมาแบ่งปันนะครับ พี่ติ๊กนะพี่ติ๊กทำ Droprich มานานยังนะครับนะ ทีนี้นะครับ ผมว่าอาการผม น่าจะไม่ไหวแล้วแหละ <laughs> นะครับ น่าจะเป็นหนักนะครับ พี่ติ๊กนะครับพี่ติ๊กสนใจเรื่อง ad พี่ติ๊กยิงเคยยิง ad ไหมครับ <laughs> นะ เวลาเริ่มต้นนะครับนะผมเอาอย่างเช่นตอนนี้เวลา 10:18 นะครับนะผมจะให้ ad ของผม run 2 ชั่วโมงนะครับให้เขาตั้งหลักได้นะครับนะ ทีนี้นะครับมาปรับตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งผมเอาตำแหน่งคนที่อยู่อาศัยในตำแหน่งที่ตั้งนี้นะครับ พี่ติ๊กเคยยิง ad แล้วนะครับสวัสดีค่ะคุณตีแม่อ้อยอายุ25ค่ะสวัสดีค่ะแม่อ้อย นะ โอ้แม่อ้อยอายุ25เลย <laughs> นะครับ นะ ก่อนอื่นก็นะ ขอ ให้นะครับนะ คนใน Droprich นะอายุ น้อยนะครับนะ <laughs> อายุเด็กลงนะเพราะว่าทานผลิตภัณฑ์ดีนะครับนะ หน้าก็จะอ่อนนะครับ เคยค่ะทำมาสักพักใหญ่แล้วค่ะพี่ติ๊กเสียเงินไปแล้วกี่บาทนะครับ กับแอดโฆษณานะครับ ทีนี้นะครับตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ปรับแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มาปรับอายุนะครับ ผมเอาอายุ 20 นะครับ แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะ หายไวๆนะคะ ทาน ผมอิมูเจลลี่นะ <laughs> โอเคครับแม่อ้อย พี่อ้อย พี่อ้อย <laughs> ไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดอปลิสเลยนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยมีตังค์นะครับนะ อ่ะทีนี้นะครับนะ ก็เราก็เลือกเพศนะครับ เพศเราเอาทุกเพศนะครับนะ เพศเป็นเพศทั้งหมดนะครับนะ ลองยิงไปครั้งเดียวค่ะน้องตี400 บาทฮะ พี่ติ๊กได้มากี่คนนะครับ400 บาทพี่ติ๊กยิงวัตถุประสงค์ไหนครับ สวัสดีค่ะพี่ฟ้าค่ะ สวัสดีครับพี่ฟ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ พี่ฟ้าเคยยิงแอด โฆษณาไหมครับนะ ผมว่า แอดแพงมากค่ะ ใช่ครับ ผมต้องอธิบายว่า ผลิตภัณฑ์ ในหมวดหมู่นะครับ สุขภาพและความงามนะครับ แอดค่อนข้างแพงนะครับนะ ก็ตกอยู่ที่ข้อความละ50 บาทนะครับ สมมุติเขาทักมาทีหนึ่งเราเสียไปแล้ว50นะครับ แต่ว่าถ้ายิ่งต้นทุนต่อผลลัพธ์ถูกนะครับ เราก็จะยิ่งเจ็บตัวน้อยนะครับ จริงๆก็ มีเทคนิคอะไรต่างๆมากมายนะครับนะ ผมนะครับออกมาแบ่งปันนะครับ แล้วผมก็ทำได้จริงนะครับ ผมเลยอยากออกมาแบ่งปันนะครับ คนไม่รู้ก็ต้องศึกษาครับ ยิง เหมือนยิงรับชมวิดีโอค่ะ อ๋อ ส่วนมากเขาก็จะยิงรับชมวิดีโอใช่ไหมครับ ผมแนะนำว่า ยิงแบบมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ข้อความนะครับนะ มาดูตรงนี้นะครับนะ ผมกดไม่รวมนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูเนี่ยนะครับ แล้วผมก็เลือกดูนะครับ แล้วผมมาคำว่าพฤติกรรมนะครับ ห้ามพูด ลูกคำว่าไม่มีตังค์ <laughs> นะครับ ไม่มีตังค์ <laughs> มีครับ <laughs> แต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ พวก โรคภัยไข้เจ็บนะครับ แม่อ้อยนะครับ ใช่ค่ะ มีส่วนร่วมดีกว่าค่ะ ใช่ครับนะ จะได้ไลค์เม้นแชร์นะครับนะ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ ผมกดไม่รวมผู้ที่ตรงตามเกณฑ์นะครับนะผมมากดเลือกดูตรงนี้นะครับ แล้วผมก็มากดคำว่านะครับ พฤติกรรมนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับนะ โอ้ยวุ่นวายจังมาดูตรงนี้ครับนะกิจกรรมดิจิตอลนะครับ หายไวนะคะน้องตีนะพี่ติ๊กมีเสียงแทรกไหมครับในไลฟ์นะครับ มาคำว่ากิจกรรมดิจิตอลแล้วใช่ไหมครับทีนี้นะ เรามากดติ๊กถูกตรงนี้หมดเลยนะครับนะจะเป็นการหลบ ad นะครับของ คู่แข่งนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นFacebook Fanpage นะครับ Facebook Page Admin นะครับนะ คือนะครับคนที่เป็นแอดมินทั้งหมดนะครับคือคู่แข่งของเรานะครับนะส่วนมากแล้วอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ชอบยิง ad นะครับเขาอาจจะไม่ชอบซื้อสินค้าก็ได้นะครับนะ ทีนี้มากดติ๊กถูกหมดเลยนะครับ นะครับ กดติ๊กถูกหมดแล้วใช่ไหมครับนะก็ มา อันถัดไปเลยนะครับนะก็กดไม่รวมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนะ กดไม่รวมแล้วก็สร้างใหม่นะครับ ผมงงนะเนี่ยผมตื้อไปหมดเลยนะครับนะสวัสดีค่ะน้องตีสวัสดีครับพี่เปิ้ลนะ พี่เปิ้ลยิงแอดมาแล้วกี่วันนะครับนะ <laughs> ผมค่อนข้างไม่สบายนะครับสมองอาจจะตื้อๆหน่อยนะครับนะ ไม่ไหวแล้วนะครับนะ ทีนี้นะครับ เราก็กดคำว่านะเรามาตรงนี้ครับกดคำว่าสร้างใหม่นะครับนะ ขออภัยนะครับนะผมอาจจะเว่นเวอร์ไปหน่อยนะครับนะจริงๆก็ต้องตอบคำถามนะก็คือ ให้ ความรู้นะครับนะ กดตรงนี้ครับกดสร้างใหม่แล้วมากดตรงนี้ครับกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับนะ ขออภัยนะครับนะอาจจะเสียงแหบนะครับเพราะว่าไม่สบายนะครับนะ ทีนี้มาเลือกคำว่าเพจ Facebook นะครับนะ ทีนี้เราก็เลือกเพจของเรานะครับนะ นะครับ ส่วนร่วมกับเพจคุณนะครับเหตุการณ์นะผมเอาตรงนี้นะครับทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจคุณนะครับทำไมผมต้องเอาอันนี้นะครับนะ ก็คือหายไวๆค่ะน้องตีขอบคุณครับพี่เปิ้ล <laughs> นะ พี่ นะครับ <laughs> นะก็ขออภัยนะครับนะ อาจจะเสียงแหบอาจจะสมองตื้อๆนะครับ ผมเข้าใจแล้วว่า ร่างกายอ่อนเพลียเป็นยังไงนะครับนะ อ่ะทีนี้มาเรื่องเหตุการณ์นะครับทำไมผมถึงเอาทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของเรานะครับนะก็ประมาณว่าสมมตินะครับเราบูสต์เพจมาแล้วใช่ไหมครับนะ คืออาจจะมีลูกค้ามากดถูกใจเพจมากดติดตามเพจใช่ไหมครับนะ แต่ลูกค้านั้นเป็นลูกค้ากลุ่มเก่านะครับนะเขาอาจจะเคยซื้อของแล้วหรือว่าอาจจะเคยเห็นเพจของเราเห็นแอดของเรานะครับนะแต่ว่า เขาเห็นแล้วเขาก็ไม่ซื้อครับนะ ก็เลยนะเราต้องกดไม่รวมนะครับนะ ก็คือการหลบ คนที่เคยกดถูกใจเพจเราคนที่เคยกด มีส่วนร่วมกับเพจของเรานั่นแหละนะครับนะ เพราะว่าประมาณว่าเพจเราเปิดมานานแล้วนะครับนะแต่ว่าเงียบเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับการรักษากลุ่มเป้าหมายนะครับก็ตามระยะเวลาที่เราเปิดเพจมาเลยนะครับนะ อย่างเช่นนะครับผมเปิดเพจมาได้3เดือนนะครับผมก็ สโคปนะครับการรักษากลุ่มเป้าหมายอยู่ที่90วันนะครับนะ3เดือนก็คือ90วันนะครับนะ ทีนี้ชื่อกลุ่มเป้าหมายนะครับนะผมจะตั้งเป็นทุกคนนะครับ ที่มีส่วนร่วมกับเพจนะครับ มี ส่วนร่วมกับเพจโอ้ผมพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โห ผมหนักแล้วนะเนี่ย ผมว่าผมต้องไปนอนแล้วนะครับนะ อ่ะนะครับ ทีนี้ก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับ คำอธิบายยังไม่ต้องใส่นะครับ ทีนี้ก็กดเรียบร้อยนะครับนะ ทีนี้ครับมาดูตรงนี้นะครับนะผมจะกดคำว่าไม่รวมนะครับนะ นะครับ ไม่รวมนะครับนะเราก็ได้ก๊อปมาแล้วเนาะแล้วก็กากบาทตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นรวมใช่ไหมครับมันจะเขียนว่ารวมทุกคนที่เคยมีส่วนร่วมกับเพจเราผมกดกากบาทไปนะครับนะ ผมมาติ๊กตรงนี้ครับคำว่าไม่รวมคนที่ อยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งต่อไปนี้นะครับนะผมก็ copy นะครับ Ctrl C แล้ว Ctrl V เลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันนะครับ กดติ๊กตรงนี้นะครับ อาจจะเห็นได้ว่าเราไม่รวมกลุ่มเป้าหมายนี้ครับคนที่เคยมีส่วนร่วมกับเพจของเรานะครับ เขาอาจจะกดถูกใจกดติดตามเพจของเราก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้อุดหนุนเรานะครับนะ ก็จะเป็นเทคนิคการหลบคู่แข่งด้วยนะครับหลบคู่แข่งตรงนี้ด้วยนะครับ นะแล้วก็หลบ ลูกค้านะครับที่เห็นแอดของโฆษณาของเราบ่อยแล้วนะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้ซื้อสักทีนะครับนะ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับภาษานะผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ขออภัยนะครับนะที่ ต้นคลิปอาจจะเว่นเวอร์ไปหน่อยนะครับนะมาดูตรงนี้ครับตำแหน่งการจัดวางนะครับ ผมเลือกตำแหน่งการจัดวางเองนะครับนะ ผมไม่เอา Instagram ไม่เอา Marketplace นะครับ Story และคลิปก็ไม่เอาในธีมก็ไม่เอานะครับเพราะว่าเรายิงวันละ300ใช่ไหมครับ งบเราน้อยนะครับ Facebook ก็เหมือนทำหน้าที่เหมือนเพื่อนที่ดีครับนำ ad ของเราไปปรากฏ ยัน feed ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น story ในธีมนะหรือว่าอะไรก็ตามนะครับนะ แต่ว่าเรางบน้อยนะครับ อ่ะ จำไว้ว่าถ้าFacebook นะครับนำ ad ของเราไปปรากฏที่ไหนก็ตามครบ1,000 ครั้งนะ Facebook ก็จะเรียกเก็บเงินเรานะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็เลย scope ตรงนี้นะครับนะสำคัญมากนะครับ อ่ะทีนี้ก็กดถัดไปนะครับ การตั้งค่าโฆษณานะครับเปลี่ยนเป็นใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลือกโพสต์นะครับ เราอาจจะเคยโพสต์จากหน้าเพจของเราแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดงตรงนี้ครับก็คือ ไอ้ที่เราแชร์มาจากที่อื่นนะครับนะไม่สามารถยิง ad ได้นะครับนะถ้าเราแชร์มาจากที่อื่นเนาะนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเลือกเป็นนะครับ อย่างเช่นเลือกคอนเทนต์นี้นะครับ คอนเทนต์บอสกุมภานะครับ
อันดับแรกเลิกฝากชีวิต จะไปเปิดร้านทั่วไปนี่นะ กุมภาเนี่ยทำแอป
อ่ะทีนี้ก็อยู่ที่ คอนเทนต์ของเพื่อนๆด้วยนะครับนะ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับนะ
อันดับแรกเลิกฝากชีวิตกับงานประจำ
ทำไมนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ทำไมคนตกงานทำไมข้าราชการคนตกงานนะครับ
อันดับแรกเลิก
อย่างเช่นเป็นข้าราชการใช่ไหมครับผมก็มาตรงที่ชุดโฆษณาครับ นะ ผมก็มากดตรงนี้ครับรวมผู้ที่ตรงนี้นะครับ ผมลองพิมพ์คำว่าข้าราชการดูเผื่อจะเจอนะครับ ข้าราชการ เจอไหมนะครับไม่เจอนะครับ ครูนะครับ ยังไม่เจอนะครับ นะครับ โอ้เจอแยะมากมายอ่ะเอาเป็นว่าให้ AI มันเรียนรู้เองนะครับนะมาที่โฆษณานะครับ เลือกโพสต์นะครับนะการกระตุ้นให้ดำเนินการนะครับปรับเปลี่ยนเป็นส่งข้อความนะครับนะเทมเพลตข้อความใช้ที่มีอยู่นะครับ นะครับพิกเซลผมยังไม่เอานะครับนะทีนี้ก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับนะ ก็ถ้ามันขึ้นสีเขียวก็น่าจะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับขึ้นสีเขียวแล้วนะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะนะครับสำหรับเทคนิคการหลบ ad ของคู่แข่งนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตลบก่อนนะครับนะ สมองผมตื้อๆนิดนึงนะครับนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคการหลบ ad คู่แข่ง